กรอบๆพี่น้องกรอบสุดยอดเลย
จ้ะ
นี่
ใส่ตอนน้ำเด้อค่ะอันนี้คืออยากฉีกปลาแดกเนาะค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องนะครับผม เจอกันทุ่งนาเขาด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเลยพี่น้องหาหอยครับผม <laughs>
<laughs> มาหาเบิ่งบักหอยเชอรี่เขาง่ายเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบักหอยขันเพิ่นเขาง่ายเพิ่นสิอ้วนค่ะพี่น้อง
แมน
หาไปก่อยเนาะ
ไปก่อยเพิ่นกรอบเด้
ไปก่อยไปกินกับตำบักหุ่งค่ะ
เพิ่นสิมีความกรอบเนาะกรอบนุ่มเนื้อหลายเด้อครับบักหอยช่วงนี้เพิ่นสิแซ่บ
จ้า เพิ่นกับเขาง่ายเนาะค่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆโอเค
หาหอยไงพี่น้อง นี่เห็นบ่
ดินเหนียว หอยช่วงนี้เพิ่นเขาง่ายเพิ่นก็สิอ้วนเนาะ
แม่น
ของหน่วยเพิ่นได้ นี่หน่วยหนึ่ง
หอยไง หอยหลายอยู่ดอกพี่น้อง
อู้
ทำสิหากินนี่หลายอยู่ดอกเนาะ
ทางจุเลย
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยครับกดติดตามช่องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับผม เพื่อ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ดินเหนียวเนาะ อู้ดินเหนียวค่ะ
หอยก็มักอยู่ทางข้างแบบนี้แหละนี่
ข้างสระข้างหนอง
ข้างสระ
หน่วยกำลังพอดีเลย
ก้อยเนาะ
หอยช่วงนี้เพิ่นอ้วนแล้ว โอ้
อู้ใหญ่ๆครับ
บ้าดินเหนียวอีหลี
ดินเหนียวนี่ เฮ็ดหยังก็ยากอยู่ดอกพี่น้องดินเหนียว
ติ
ติดเสียมติดมือ
ดมือ ง่ายหอยพี่น้อง ชุบ บางคนก็คิดว่าเป็นไงกบเนาะบ่แม่นเด้อจ้ะ เขาคล้ายๆกัน
ถ้าง่ายง่าย ง่ายหอยนี่คอสิบ่มีเสียงเลย
<laughs>
<laughs> ดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนียนๆ
ดังแน่นๆเนาะ
แต่กบนี่ก็จะดังปุ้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 ง
คัดเอาแต่รุ่นนี้เด้อจ้ะ
ครับเป็นยังไง
หน่วยหน่อยหน่วยหน่อยก็หลายโพดเนาะ
น้อยหลาย
สองหัว สองหัวอยู่นำกันเลย หัวนี่
หอยหนูเขางัดขึ้นนี่ หอยหนูเขามากินหอย
เพิ่นบ่ทันตายได้เห็นบ่
บ่ทันตาย แสดงว่าหนูอิ่มก่อน แล้วบ่กินต่อ
ห้อยเพิ่นดูด
นี่เขาดูดลงไหม
ห้อยเพิ่นดูดขึ้นดูดลง ห้อยหนูจะสิมากล้วยได้
ไอ้หนูเขากิน
โอ้เหนียวคักเหนียวแน่
เหนียว
แนมเห็นหอดหอย
ต้องไปเสียน้ำมาก่อนเนาะ
แช่น้ำ สองหัว อยู่นักกัน
ตำบักทั่วเนาะ ตำบักทั่วก็สิเสียบ
แสบเบิด
ตำบักทั่วต้มบักหอย ใส่หนวดปลาบึกน้ำจักหน่อย
แต่หน่วยซ้ำนี่แหละกำลังแสบ
แม่น
คันหน่วยใหญ่แห้งเพิ่นก็หยาบ ตรงหน่วยรุ่นนี่แหละ อยู่กองกันอยู่ สิ หน่อย แมงดุนนี่จ้ะ ดูก่อน
จกเอาเลย <laughs> พี่น้องเนี่ยเห็นว่าหูว่าเป็นหอยบ่พี่น้องว่ามันบ่เป็นแหวเด้อพี่น้องหอยเด้อนี่
แนมเห็นบ่นี่ แต่ขี้ตุ่ม
<laughs> อาดเหี่ยกันอยู่ กบคือบ่กองกันอยู่ซี่นะเนาะกบแม่
อยู่จุ่มกัน อยู่จุ่มกันนะ
ดีแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เต้นเด้อบักหอย <laughs> บ่ฮู้เต้นนี่คือกบ หาซ้ำที่กินหาข้าวเดียวล่ะพี่น้องหอยนี่ ส่วนมากนกกับหนูแล้วมากิน
เพิ่นบ่ทันตายเลยค่ะ
หลายครับ
มัน โอ้กันอยู่
กองกันอยู่
หน่อยๆ เหลือกเอาเนาะ
เหลือกเอาเลย
มาโอ้กันอยู่บนเดียว นี่แต่บ่หอยเลย
บาดมือเด้อ
แหย่กันอยู่
มองสองสามมือนี่ก็ มีผัวเมียคู่หนึ่งเนาะไปขุดกระปูเนาะ เกือบจะได้ฆ่ากันในทุ่งนาบ่ <laughs> โอ้ หอยไปกองกันอยู่ ป่ะก็ถือว่าได้หลายเลยเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผม
เครื่องผู
ประมาณครึ่งคู่แหละ <laughs> ที่ขี้ตมพี่น้องเบิ่งเสียม เสียมมีแต่ขี้ตมดินเหนียว
ดินเหนียวเหี่ยวผลเนาะ แต่ดินทรายเขาว่าคงสิสูงม่วน
แม่นครับเสียมตัวนี้เสียม
จ้า
ของ FC นะครับผม FC ใครมีใครเสียมแล้วเพื่อนเอามาฝากไว้ให้ตัวนี้ครับผมนี่ ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวไปจัดการต้มหอยเนาะสกิมเนาะ เดี๋ยวต้มหอยกินกันยังกระทาเบิ่งพี่น้อง ป่ะเจอกันอยู่บ้านครับผม
นี่หอยที่หามาเด้อค่ะพี่น้องหอยเชอรี่ค่ะต้มแกะหัวเขาแล้วเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ละจ้ะหอยครึ่งขู่เนาะ เพราะว่าหัวเขาก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ ต้มแล้วก็แกะตาเขาออกค่ะแล้วก็มาซาวเกลือ ล้างสามน้ำค่ะจนขาวจนสะอาดเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวเจียงก็สิต้มอีกรอบสองจ้ะ ต้มอีกรอบสองก็ต้มบ่โดนเนาะค่ะคันต้มโดนเพิ่นก็สิเหนียว เดี๋ยวต่อไปก็ ใส่กับตำบักหุ่งเนาะค่ะกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ไปเก็บผักอยู่สวนกันค่ะ
เดี๋ยวเก็บผักไปกินก็ส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำตำส้มพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ผักตัวนี้สามแปลงนี่กำลังงามๆเลยเนาะนี่
สลัดคอ ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ข้องถม
ข้องถมนะต่อไปได้ครับนี่
เดี๋ยวสิเลือกเก็บไอ้ตู้
โอ้ยมีแต่งามๆมึงล่ะพี่น้อง
ตัวอ่อนๆเลย
อันนี้บอล อันนี้บ่นี่ เฮ้ อีหยังก่อเบบี้คอส
วีบีคอร์ส
งามคักเว้ย กรอบๆพี่น้องกรอบสุดยอดเลย
จ้ะเบิ่ง
เอ้นี่ นี่เบิ่ง
กับตำบักหุ่งเนาะ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
กอเดียวเฮาสิ
โอ้ย ตะกอเดียว
กอเดียวก็ใหญ่แล้วนี่บุ้ย
กอเดียวก็ยัดใส่ถุงก็สิบ่ได้แล้ว เนาะ งามคัก
เอาก้อนใดเอาก้อนนี้บ่
ก็ได้เขาเลย
โอ้ยก้อนนี้
นี่แม่นี่เขากำลังห่อได้นี่
กินเบิดบ่
นี่ก้อนนี้แล้วเอา ก้อนเดียวพอบ่ต้องไปหลาย
เนาะ
กินบ่เบิดเอ
สองก้อน้แหละ
ย
โอ้ พี่น้อง
งามคักพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขอกันอยู่คลองถม
เจอกันคลองถมเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินผักสดๆสามแปลงกำลังพอเก็บเลย
แปลงนี่ สามแปลงนี่พ่ออัน มาเบิ่งอันนั้น
ใส่ ต้นนี้ห่อนะเพิ่นห่อเนาะ
แม่นเพิ่นห่อ
สีม่วงนี่ห่อ
ที่ FC เพิ่นส่งมาให้
FC ฝากมาจากเยอรมันหรือฟินแลนด์แต่ผมลืมแล้วเนาะ
เพิ่นห่อ
ห่องาม
งาม กำลังพอกินเลย
งามแฮงพี่น้องมันผัก สามแปลงกำลังงามๆเด้อครับ พอดีบางนึงมีลูกค้าสั่งเข้ามา สั่งบ่หลายดอกพี่น้อง40 บาท มันซื้อนำบ้านเนาะ
เก็บไปให้เพิ่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากกินไว้เพิ่นก็มาสั่งเอานี่สดๆเบิ่ง
อยู่นำบ้าน
เอาโลดมักตัวไหนก็ตัดไปโลด สลัดคอร์ดพี่น้องเบิ่ง พี่น้องลองประมูลราคาเบิ่งพี่น้องสมควรสิขายจักบาท
คันขึ้นห้างก็25 30ไปแล้วเนาะ
โอ้ยต้องหลายกว่านั้นอยู่ดอก ขึ้นห้างเขาสิบ่ได้ขายถูกปานนี้ดอกวะ
เดี๋ยวเลือกตัวห่อๆให้เพิ่น
ตัวนี้ อันนี้กะอันนี้คนละอย่างเด้อพี่น้องนี่
คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อเด้อครับผม
คนละสายพันธุ์
นี่คนละสายพันธุ์คนละยี่ห้อเด้อนี่ตัวนี้คอร์ดครับผม ตัวนี้ก็ ยังดูซื้อเขาก็ได้
อ๋อนี่ให้เพิ่น
เอาเบบี้คอร์ดให้เรานี่
เอาโตก่อนๆให้เพิ่น
ขาประจำโอ้ยเบิ่งงามคัก
กรอบแฮง
ปลูกน้ำหยดก็งามพี่น้องแต่ว่าเสียแต่หญ้านี่ล่ะ แต่ต้องสู้กับหญ้าเนาะ งามแฮงเบิ่งนี่แม่นี่แม่ เบิ่งละพูดละ เอ้ย ก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
กำลังห่อ
สอน
กำลังกรอบเลย
พูดละ งามแฮง
ใน
เดี๋ยวเก็บเอาบักมะละกอกันพี่น้อง
สองกอพอเลย
สองกอนี่ครับพอกินแล้วละ
กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดบ่เคยกินเบิดจักเทื่อ
กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
ข้าวโพดหวานนะพี่น้องนี่เพิ่นเก็บแล้วเก็บเบิดแล้ว บ่คันเบิดดอกเหลืออยู่บ่หลาย ขายดีคักข้าวโพด เดี๋ยวมาเก็บบักมะละกอกัน
บักฮุงไปตำกิน
บักโค
ใส่บ่หอยเชอรี่นำเนาะ
แม่น ยางย่อยใส่ตาเด้อ เอาถึงบ่ เกิดมาเตี้ยซั่นแหละหุ่นบ่ดี
นี่
ไป
ได้แล้ว
มื้อแลงพาพี่น้องกินตำบักหุ่งกับผักนำกันเด้อครับผมแล้วก็ ต้มบักหอยเนาะ ไปเจอกันอยู่บ้านครับผม
ตำบักหุ่งกันค่ะพี่น้อง เอานี่ใส่เลยเนาะพริกกับกระเทียม ตำพริกแห้งเด้อค่ะ ตาลปี๊บนะคะ โอ้เหนียวแท้
น้ำตาลเย็นบ่ร้อนๆเขาเนาะละลายดี
ปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ตอนน้ำเด้อค่ะอันนี้คืออยากฉีกปลาแดกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่ตอนไปนำเลย โปกสองหน่วย
ก่อนเขาบอกผสมเพียงแต่ก็จะออกรสหวาน
พอ
รสหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ
เปรี้ยวหวาน
ใส่สองหน่วยเลยค่ะ กินเปลือกไปนำ
เสร็จเรียบร้อยเลยครับผมปาด หอยง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นผักเนาะผักสลัด กินกับขนมเส้นยำแรงๆครับผมมื้อนี้ แซ่บๆเหมือนกันครับผม พี่กับน้องเขากินด้วยพี่น้อง
มาเด้อจ้ากิน ตำบักหุ่ง กับบักหอยเชอรี่กับข้าวปุ้นเนาะขนมจีนขนมเส้นเอาค่ะ ปลาแดกงง ผักจากสวนเฮา กรอบเนาะ บักหอยกำลังกรอบกำลังพอดี เขาให้ เผ็ดบ่ เอามือเลยบาด
กรอบแห้ง
กรอบกรอบแห้ง
นี่ไม่ได้คอร์ดมัน
ห่อแห้ง
กรอบ
กรอบแห้ง
ปลาคอใหญ่เนาะ เมี่ยงปลาคอใหญ่ครับ
มือกล่องแบบนี้เหรอ
บักหอยบักหอยกับกรุบกรุบเลย หอยเขาง่าย
ถือปลาแดกกระเสียค่ะ ปลาแดกแล้วจะตอน
นัวแห้งอันนี้
นัวแห้ง ปลาแดกปลาคอหน่อย
ปลาแดกปลาคอหน่อยปลาแดกปลาขอน
อู้เผ็ด แสบแห้ง
นี่ค่ะ
ไปไหน ปลาแดกก็หายเหลือ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพ่อสมัยเนาะค่ะ เบิดแล้วค่ะพี่น้องซึ่งผักก็ยังบ่กี่ ใบเนาะผักหวาย ตำบักหุ่ง ขนมเส้นเฮาค่ะ เหลือแต่ไม้บักกอไว้กินบ่ได้ ของใน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ